ในเช้าวันนี้ เมื่อกี้ธัญญาพูดถึงเรื่องการมีลูก
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะได้ข่าวว่ายังไงนะ
ผมเนี่ยได้ข่าวมาเหมือนกันว่าน้องลียาเนี่ยอยากมีน้องอีกคนนึง
พี่แจ็คไม่มี
โอ้ยอยากมีน้อง
แต่พี่เป๊กเนี่ยไปทำหมันแล้วเจ๊
พี่ย่าจับพี่ไปทัน
เออ
นี่เรื่องจริงๆว่ะ
เอาเหรอ
จริง
พี่ป้าพี่ย่าโหดว่ะ
โหดอะไร
ไปจับเขาทำหมันแล้ว
เราไม่อยากให้มีปัญหาในอนาคต
ลียาอยากมีน้องตั้งชื่อเสร็จสรรพด้วย
ตั้งชื่อเสร็จสรรพแล้ว
ชื่อว่าน้อง
อียา
ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยอียาเนี่ย
เขาบอกเขาอยากมีน้องผู้ชาย แล้วก็ถามว่าเราจะให้น้องชื่ออะไร
เออ
จะให้น้องชื่ออียา
ไอ้ยา
ชื่ออียา
เขาตั้งชื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
แล้วยังไงแล้วจะมีคนยังไงถ้าเกิดจะมี
คือ จริงๆเราก็มีตัวอ่อนเก็บไว้อยู่แล้วพี่เป๊กเขาก็คัด
ของพี่เป๊ก
อ๋อ
เชื้อเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าเกิดว่าจะมีคนเนี่ยมันก็ต้องเป็นทางวิทยาศาสตร์แล้วอะ
อืมอืม
คือไปฝากสเปิร์มไว้แล้วที่ธนาคารแล้วผมต้องถามต่อว่าเวลาสเปิร์มไปแช่แข็งเนี่ยคุณภาพมันจะไม่ตก
ใช่
เห็นเขาบอกมันจะตก
มันเก็บได้20 ปีเลยนะ
เดี๋ยวนี้เหรอพี่
แต่เห็นใช่เก็บได้20 ปี
โอ้โห
เหรอ
ใช่แล้วตัวอ่อนที่เราฝากไว้ก็เก็บได้20 ปีเหมือนกัน อย่างลียาเนี่ยกว่าที่จะมาเป็นลียาก็แช่แข็งอยู่ประมาณ4 ปี ไม่ประมาณ3 ปีอะ
อ๋อลียานี่แช่แข็งมาก่อน
ใช่แช่ไว้ก่อนค่ะ
โอ้เพิ่งรู้
ใช่
ทำไมคนเรามันมีลูกยากนะคนที
นะ จริง
่ อยากจะมีเนี่ยมันมียากแต่คนที่ยังไม่อยากมีเนี่ยมันหัวปีท้ายปีหัวปีท้ายปีอย่างกับกระต่ายอ่ะ
มียาก
เออ
จริง
นี่แต่มีคนเคยบอกว่าไงรู้ป่ะ
ว่า
เหมือนแบบประมาณหมอดูอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า
อ่า
คือหมายถึงตัวแท้เนี่ยถ้าเกิด ท้องก่อนแต่งอะไรเงี้ยจะมีง่ายมากเลย
ครับ
เหรอ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตามแบบแต่งงานแล้วมีถูกต้องเนี่ยจะมียากไม่รู้จริงหรือเปล่า
จริงๆ คนเราเวลาพร้อมทุกอย่างเนี่ยมันก็จะยากไง
ฮะ อ่า
อันนี้จริงๆทุกอย่างแต่เวลาเราดูสิไม่พร้อมปุ๊บเอะอะปุ๊บปั๊บรับโชคกันตลอดเลย